เฮ้ย ดูดัง
ไอ้ยะเฮ้ย ว่าแล้วครับพี่น้องในที่สุดก็เสร็จเจ้าลูกคาดจะได้แล้วครับโอ้โหครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พรานเป็ดแล้วก็ นกต่อเจ้าลูกคาดหน่อยนะครับ ดูครับเหลี่ยมไม่น่าโดนเลยครับ
ใส่ยากนะเรียน
โอ้โหครับ เหลี่ยมไม่น่าโดนนะครับเก็บเสียงใหญ่ไปได้แล้วนะครับ ตัวนี้ขังลืมครับตัวนี้
ใส่ยากนะ ลืมจริง
ขังลืมครับปีหน้าน่าจะทำนกต่อได้นะตัวนี้ เอาลงได้ไหมนายพรานดูดิ โอ้โหครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสนใจอยากจะได้นกต่อนะครับ
เฮ้ย
มีทุกรูปแบบนะครับ เอาละครับงานเข้าแล้วพี่น้องไม่เศร้าเราลูดแล้วนะครับ ทีนี้ ใช้จิต วิญญาณแล้วนะครับ ต้องเอาลงให้ได้นะครับมันติดแขนงมะขามเลยครับพี่น้อง เอาละครับ เป็นเรื่องแล้วครับพี่น้อง นกได้ครับแต่ว่าเอาลงไม่ได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ใจเย็นครับพ่อหมอครับ โอ้เราหิวเข่าครับ แต่ละตนแล้วเนาะเรารุ่นตะดนล่ะ เอาครับได้แล้วว่าลงมาได้แล้วครับ พิชิตเสียงใหญ่นะครับ เจ้าลูกคาดนะครับตัวนี้